คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคนที่ต้องการเปลี่ยนอาชีพเป็น warlock ให้ได้โดยไม่เติมเงินครับ แต่ที่เห็นผมตายนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ผมแค่จะแสดงตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่าถ้าหากเราเตรียมตัวมาไม่ดีแล้วเราก็เราก็จะตายแบบนี้ครับ ฮัสซา ยินดีต้อนรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านด้วยนะครับฮัสซาครับสำหรับใครที่ต้องการรายละเอียดในการทำ quest แบบละเอียดยิบนะฮะแนะนำให้ไปดูในเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะครับแต่ใครอยากดูแบบย่อๆก็สามารถติดตามผมมาได้เลยฮะเบื้องต้นครับเดินทางมาที่มอลล็อกก่อน จากนั้นมาเดินวนเอเนี่ยฮะตรงแถวๆเนี้ยใต้ต้นมะพร้าวหนึ่งรอบ มันจะมีเทคอัตโนมัติเด้งขึ้นมา หลังจากที่เรากดเข้าไปเนี่ยเราจะถูกว้ามาหา master master เขาก็จะคุยรายละเอียดถึงวิธีการเปลี่ยนอาชีพเป็น warlock นะครับ ซึ่งไม่ได้คุยเฉพาะ master นะ เอ็น พี ซี ที่อยู่ด้านข้างๆ ด้านซ้าย ด้านล่าง ด้านขวาเนี่ยเราจะต้องคุยให้ครบเลยครับ และ เอ็น พี ซี ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะมอบ quest หนึ่งให้กับเราครับ มันเป็น quest ในการหา item โดยเขาจะมอบเครื่องประดับมาให้เราสองชิ้น เราจำเป็นต้องใส่นะ เพราะว่ามันจะสามารถหา quest item มาได้ครับ หลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี ครบทุกตัวเนี่ย เราจะถูกส่งตัวออกมาด้านนอก เราจะต้องเดินทางไป map ขวาอีกหนึ่ง map นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเจอ map นี้ครับ สำหรับ monster ที่เป็น quest ของเราเนี่ยก็คือตัวที่มีลำแสง เก้าสิบเก้า ขึ้นมาก็คืองูและก็ golem ครับ เราจะต้องฆ่าทั้งสองตัวนี้เพื่อหา quest item ให้ได้ครับ ขอ spoil นิดหนึ่งแล้วกันครับสำหรับ monster สองตัวเนี่ยค่อนข้างจะสู้ยากมากๆนะ เห็นว่าบางคนเนี่ยใช้เวลาเป็นวันเลยนะในการหา quest item สองชิ้นนี้มาครับ อ่ะผมวงให้ดูเลยแล้วกัน สองชิ้นนี้แหละ สั้นๆง่ายๆ หลังจากนั้นนะหลังจากที่เรากลับไปคุยกับ master แล้วก็ เอ็น พี ซี รอบข้างอีกครั้งเนี่ยเราจะถูกส่งตัวมาที่ห้องทดสอบตัวนี้ครับ เอาละครับเรามาทำความเข้าใจเพื่อเตรียมพร้อมในการสู้กับ monster เหล่านี้เลยดีกว่าครับ ความเป็นจริงแล้วก่อนที่เราจะเข้าห้องนี้มาเนี่ยเราจะได้รับ Rainbow Ruby มาสี่ชนิด ชนิดละห้าก้อน แต่ละก้อนจะเป็นตัวแทนของ skill เวทใหญ่ๆของ warlock ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Crimson Lock Chain Lightning หรือว่าอะไรต่างๆ มากมายนะก็สี่ชนิดนั่นแหละ แต่ละเวทมีความรุนแรงมากพอที่จะปราบ monster ที่อยู่ข้างในได้ครับ เราไปลองดูตัวอย่างเล็กๆกันสักหน่อยแล้วกันครับว่าลักษณะเวทมันเป็นอย่างไรครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็ต้องเลือกให้ดีๆว่าเวทไหนยิงยังไง มันมันยากนิดหนึ่งนะ ตรงที่ว่าแต่ละก้อนมันไม่ได้บอกไงว่ามันคือ skill อะไร เราจะต้องไล่กดสุ่มไปครับ ทีนี้มาถึงการเตรียมตัวครับว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ทุกคนต้องมีนะสำหรับสายนักเวทการ์ดเพนครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันช่วยให้เราไม่ถูกขัดขวางขณะร่ายเวท ต่อมาคือเรื่องของ item ปั๊มครับ ผมเลือกที่จะใช้ White Slim Potion เลย คือไหนๆก็จะเข้าไปสู้กับมอนโหดขนาดนั้นแล้วเนี่ย ลงทุนให้มันสุดๆไปเลยดีกว่า โดยการเลือกซื้อ White Slim ผมเนี่ย ผมเลือกซื้อจาก Alchemist ที่ติดอันดับครับ อันดับไหนก็ได้หนึ่งถึงสี่บาทเลือกซื้อมาเลยฮะ ที่ราคามันถูกกว่าชาวบ้านหน่อยครับ ก็สามารถมาเลือกหรือว่ากดหาได้ที่ตลาดพอนเทล่าครับ โอ้ราคาถือว่าโอเคนะสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบ สำหรับการซื้อเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากให้มันเอาอยู่จริงๆอ่ะซื้อประมาณ สามร้อย เอ้ย สองร้อยห้าสิบ จนถึง สามร้อย ขวดโดยประมาณนะ ก็ใช้ทุนราวๆ สี่แสน จนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านครับ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่คนที่งบน้อยก็อาจจะใช้พวกอุปกรณ์อีเดนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครมีงบที่มากพอผมแนะนำให้ใส่พวกกันฟอสหรือว่า การ์ดที่ป้องกันธาตุน้ำอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะ ก่อนที่จะกดเข้าห้องไปเนี่ย แนะนำให้กด Energy Code ทิ้งไว้เลยครับ เพราะจะช่วยลดความเสียหายได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แต่ว่าก็เปลือง เอส พี นิดหนึ่งนะ ผมคิดว่าเข้าไปในห้องนั้นเนี่ย ไม่ค่อยได้กดใช้ skill ของตัวเราเองเท่าไหร่หรอกครับ ส่วนมากเราจะต้องกดใช้ไอหิน rainbow นี่แหละไอพวกที่เป็น skill เวทใหญ่ๆที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้ได้ใช้ทั้งหมดเลยครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าห้องไปเรามาเช็คความพร้อมกันนิดหนึ่งฮะ ก็กด buff นู่นนี่นั่นก่อนเข้าห้อง โอเคเข้ามานะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะในการสู้กับ monster ฝูงแรกก็คือการวางตอมการ์ดครับ หรือว่าการลง safety wall ให้กับตัวเองก่อน แต่ปัญหาสำคัญก็คือเราจะต้องสู้กับ Water Ball นี้ให้ได้ครับ พยายามปั๊มสู้ไปครับ แล้วเลือกใช้หินที่มันสามารถ Chain Lightning ฆ่าตัวที่เป็นธาตุน้ำให้ได้ก่อน หลังจากนั้นค่อยลง Crimson Rock หรือว่าจะใช้ตอมกัสเพื่อแช่ตัวที่น่ารำคาญทิ้งออกไปก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆสู้ไปครับ มันจะออกมาประมาณสอง wave เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บหินที่เป็น Chain Lightning เอาไว้นะ ต้องเหลือไว้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชิ้นครับ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละนิดครับ ตอนนี้ตัวที่ยิง Water Ball ตายไปนะครับ ก็ไม่ถือว่ายากมากนะฮะ หน้าที่ของเราก็คือลาก monster มาตอมกัสแล้วก็ใช้ skill Crimson Rock ลงไปครับ ให้มันตายให้หมดเลย ตอนนี้ก็มีจังหวะได้หายใจหายคอนะครับ monster ก็ตายไปเยอะครับ Crimson Rock ไปอีกดอก ที่จริงลงอย่างนี้ไม่ถือว่าถูกต้องนะ เราจะต้องล่าง monster มาเพื่อกำจัดในครั้งเดียวครับ ไหนๆเราก็มีปั๊มเยอะขนาดนี้แล้วครับ เหลืออีกตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ มันจะเหลือ monster อีก wave หนึ่ง ผมคิดว่าค่อนข้างสบายๆครับ โอเค ค่อยๆสู้ไป Crimson Rock นี่แรงจริงๆอ่ะ ครับมาอีก wave หนึ่งครับสำหรับไอตัวน่ารำคาญตัวนี้นอกจากจะสาบเราให้ติดน้ำแข็งแล้วยังมายิง Water Ball อีก นี่นะคือความโหดร้ายครับ แต่ถ้าเกิดเราปั๊มสู้ทันเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับ เราอาจจะติดสถานะนะอย่างเช่น stun อะไรพวกเนี้ยทำให้เราเวลายิงเวทใหญ่ออกไปเนี่ยมันชะงักได้เหมือนกันครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายต้องระวังไว้ด้วยครับ ถ้าเกิดใครมีวิทย์มามากพอประมาณ แปดสิบ up ขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะช่วยได้ครับแหมแต่ใครเล่น wizard มาจะ up วิทย์ตั้งแต่ต้นนี่ก็คงจะยากนิดหนึ่ง นี่แหละครับตอนนี้ยังเหลือเจ้าหิน rainbow อีกเยอะอยู่ฮะ แล้วตอนนี้ก็ตายไปแล้วสำหรับไอตัวยิง water ball ค่อยๆสู้ไปครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเร่งเลยแล้วกันนะฮะไปดูอีกทีช่วงที่เราสามารถปราบ monster ได้ทั้งหมดนะครับเอ้าตัวยิง water ball ยังไม่ตายนะ รีบๆฆ่ามันเร็วเดี๋ยวมันจะยิง water ball มาเร็วๆๆ ตายยังโอเคตายไปแล้วโอเคกดเร่งเลยครับ และนี่ครับหลังจากที่เราปราบ monster ทั้งหมดได้แล้วเนี่ยเราจะเจอกับฝูงโพลิงครับฆ่าเสร็จมันก็จะมีผลึกนี้ออกมาให้เรารีบฆ่าให้ได้ภายในสิบนาทีผมคิดว่าสบายๆอยู่แล้วครับข้ามไปหลังจากที่เราตีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่าครับหลังจากนี้ไม่มีอะไรที่น่าอันตรายเลยครับ และก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหลังจากที่หินนี้แตกปุ๊บเนี่ยเราก็จะถูกส่งตัวไปหา master อีกครั้ง master ก็จะคุยนู่นนี่นั่นแล้วก็จะเปลี่ยนอาชีพให้เราเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยครับก็ดีใจด้วยนะครับคุณเก่งมากครับที่สามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยตัวเองหลังจากที่เราเป็น warlock เนี่ยก็มีชีวิตที่สุขสบายมากยิ่งขึ้นนะถึง dex จะไม่มากพอยังจะติด fix cast time หรือว่ามี cooldown อะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีการอ่านหนังสือแล้วก็ใช้การ reread ออกมานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการเล่น Warlock นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามเราเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆลงมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเหล่านั้นแน่นอนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับฮัสซา